ก the so ็อยากมาเซเว่นสด้วยที่นี่ก็วาวุ่นเลยคนเยอะไงคนเต็มเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันใครอใครสวัสดีทุกคนตอนนี้เขามาฮอดแมคโค้ดเข้ามาฮอดเซเว่นเมดิแอมฮอว์กแล้วทุกคน ตอนนี้เฮาเดินทางจะออกไปเซเว่นทุกคนแต่พอทางผ่านมาเฮาเห็นขาเจ้าขายดอกไม้ล่หลายที่แรกคิดว่าเมนงานอย่างที่ใด้ได้เฮาได้ยินขาเจ้าล้มกันแคมทางบอกว่านี่เมนงานฮับไปประกาศของอ่าฮงเฮียนปากปัสซักเดอ้ออันนี้นะรู้สึกว่าคนหล่หลายแล้วก็ผู้ใด่กระแตงโตมีความดีใจมาฮับ อันน่าไปประกาศสันเดะลูกหลานโจปละเดนเนพ้าเจ้ากระพากันมาฮับไปประกาศสันเดะกูรู้สึกว่าคึกคืนให้คึกคืนว่านนะตต้บุเคยแบบเนพนผู้ใดเสียปันนี่ <c oughs> ข้าเจ้าแบบมีความตั้งใจหลายเด้ลูกหลานผู้เท่าผู้นุ่มกระพา ก็คือว่าอะไรนะทุกคนสวนสิทรงลูกทรงหลานเฮียนจบเบิดควยเบิดดินเบิดเดินบกกลายนะคะสวนสิจบ3ปีสีปีโบเมนง่ายๆเด้อนี่ก็คือทางหน้าของหูเฮียนปากประสักนั่นเองทุกคนไปเดี๋ยวเราจะออกไปเบิง่งบอนทีเราจะไปเซเว่นกันเลยทุกคน เฮาก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าอยากมูอยาก,ยาก,ยากเห็นว่าเตเวนมาเปิดสาขาแรกเจ้าแรกอยู่แล้วนี่สิเป็นแนวใดาวาส,สันเด็กเฮาก็เลยจับไปเบิ่งนะคะทุกคนแต่ว่ามันนี้อุ้ยแดดโคตรแหงฟ้าโคตรแจม่มอากาศโคตรฮอนฮอนสุดๆเลยแล้วแบบโลธนาโคตรตีดโค้นแบบ ติดเหงี่นี่นี่นเห็นป้ายเลขเจ็ดนี่แมนโลดเซเวนอีเลเวนวาซานไปเดี๋ยวเอาเข้าไปเบิ่งกันทุกคนวาซิเป็นแนวใดวาซานได้ปะอือใครเลยออใค้เลยใค้เลยเแล้วก็ติดต้อสวัสดีทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดแ<อ>มคโค เฮามาฮอตเซเว่นไปทีมหอยแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาเออพู้ดซุบคุ้นอะพูดลายเด้เดี๋ยวเขาจะลองเข้าไปเบิรงข้างในกันบาร์จะเป็ดแนวใดซึ่งเฮาน่ะเข้าเซเว่นเป็ดครั้งแรกครั้งไทยอีเลยทุกคนเซเว่นสาขาเลขยูราสเป็นเซเว่นสาขาแรกอยู่ลาสแบบคุ้นก็บพูดคึกขึ้นขนาดเลยไปเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิรงข้างในกันบาร์ที่เป็ดแนวใด คนหลเอาเงินมาเท่าไหร่ <OR> เอาเงินมาเท่าไหร่โอ้เอาเงินมาแสนดิเอาคี่นามปากเออขาจะมากินซี S <S> ตอนนี้สุลมุนไลายคนเยอะมากเอคคาลาบุญท่านหลวงมัน ราคาราคาคาเจติบเป็นเงินราคาเงินลาวเสื้อนั้นตอนโซโลมุนมาคือคนหนาโคตรค่โคตรคตรลายเลยเครื่องยนี่ก็จะ้าเจ้าเหนาคาจะติบเป็น ราคากาาับเราเท่กับใจเป็นเงินบาทได้แล้วก็ใจเป็นเงินลักกีบได้นี่คือสิดีเนาะอืมอุม้ยลาขนมนี้มีสองสองแนว <laughs> ไหนอ่ะทองเดียวนี่สองรสชาติ <laughs> ทวินทวินอ๋อมีแต่นี่นี่ขนมที่ย้อนนับเป็นละหาบนบบมีเนาะส่วนเฮากะรล,ลิวมาโซนแบบอ่า dia, hehehe, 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 ตัวที่เที่จริงนะเขาอยากมากินเป็นระมาณแบบไก่ไอกอกเนี่ยประมาณน,นี้คือจจงยูเซเวน่นยูไทยใกลไหนช่อบอลหรือแพงทอกัะยูฮทอกัะยูฮัน,น,นเขาขายอันนั้ ก็จะเป็นโซนขนมนะคะก่อโซนขนมไปแซอ,อบแล้วมัม้ยบนิสแล้วซีแท่งไหนๆชับนซีแท่งวะในน้อยแล้วนะเออเออเดี๋ยวเซกมานี่ที่ได้นี่นีนแล้วก็อันนี้ รักกว่าจสกับแล้วเพราะว่ามันคนไหลไหลแห้งจ่ายพี่เข้าไปเซเว่นแล้วก็พุทธสปาคนบอกอร่อยคนโคตรไหลเลยทุกคนแบบไหลแบบแห้งๆเลยนะไปเขาออกมาละเขาเป็นมาเวเสื้อนี้เขาจะมาเวทาที่เบิร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเวียกต่อไปทุกคน